สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของแบบประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือ LPA ประจำปี 2565 นะครับ ซึ่งเรายังพูดคุยกันอยู่ในด้านที่ 1 ในด้านของการบริหารจัดการนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อในหน่วยที่ 2 ในเกณฑ์ประเมินในเรื่องของการปรับสมดุลและพัฒนาระบบ การบริหารจัดการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตัวชี้วัดที่ 6 ถึง 10 ซึ่งมี 5 ตัวชี้วัดนะครับจำนวน 25 คะแนนด้วยกัน ในตัวชี้วัดนะครับ ตัวชี้วัดที่ 6 ตัวชี้วัดที่ 6 เนี่ยเขาจะ ตรวจสอบประเมินในเรื่องของ เอกสารหลักฐานดังนี้นะครับ1เนี่ยมีการมอบหมายสำนักกองฝ่ายเจ้าหน้าที่รับผิดชอบและมีคำสั่งแต่งตั้ง 2 มีทะเบียนรับเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียน 3 หลักฐานการรายงานผลให้ทราบภายใน 15 วัน 5 มีการเผยแพร่ทางเว็บไซต์หลักขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นี่คือเอกสารหลักฐานที่เขาจะตรวจประเมินนะครับ สำหรับเกณฑ์การประเมินเนี่ยร้อยละของข้อร้องทุกข์ร้องเรียนต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดำเนินการสำเร็จลุล่วง สำหรับเกณฑ์การประเมินก็คือ 1เนี่ยมีการจัดทำบัญชีรับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียน และดำเนินการแก้ไขปัญหาหรือแจ้งผลความคืบหน้าให้ประชาชนทราบทุกเรื่อง ภายใน 15 วัน ร้อยละ100ของจำนวนเรื่องราวร้องทุกข์ที่ปรากฏในบัญชีหรือไม่มีข้อร้องเรียนร้องทุกข์ร้องเรียน อันนี้จะได้ 5 คะแนนนะครับ 2. ถ้ามีการจัดทำบัญชีรับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียน แก้ไขปัญหาแจ้งผลความคืบหน้าภายใน 15 วันร้อยละ 80 จะได้ 3 คะแนนนะครับ ส่วนข้อ 3 ก็คือถ้าทำได้อย่างน้อยร้อยละ 50 เนี่ย ก็จะได้ 1 คะแนนนะครับนี่คือใน ตัวชี้วัด ตัวที่ 6 นะครับยังมีอีกข้อหนึ่งนะครับถ้าทำ ดำเนินการต่ำกว่าร้อยละ 50 ได้ 0 คะแนนนะครับทีนี้คำอธิบายในตัวชี้วัดที่ 6 เนี่ยนะครับ 1เนี่ย การดำเนินการร้องทุกข์ร้องเรียนสำเร็จลุล่วงก็หมายความว่ามีการจัดทำบัญชีรับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนดำเนินการแก้ไขปัญหาหรือแจ้งผลความคืบหน้าให้ ประชาชนทราบใน 15 วัน 2 ข้อร้องเรียนเนี่ยก็แบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือวงเล็บ 1 ข้อร้องเรียนทั่วไปเช่นเรื่องราวร้องทุกข์ทั่วไปข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะคำชมเชยสอบถามร้องขอข้อมูลการร้องเรียนเกี่ยวกับคุณภาพและการให้บริการของหน่วยงาน วงเล็บ 2 เป็นการร้องเรียนเกี่ยวกับความโปร่งใสในการจัดซื้อจัดจ้างเป็นต้นนะครับ นี่คือข้อร้องเรียนก็แบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ทีนี้คำร้องเรียนเนี่ย เป็นคำหรือข้อความที่ผู้ร้องเรียนกรอกตามแบบฟอร์มที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ร้องเรียน หรือระบบการรับคำร้องเรียนเอง มีแหล่งที่สามารถตอบสนอง หรือมีรายละเอียดอย่างชัดเจน หรือมีนัยสำคัญที่เชื่อถือได้ 4 กรณีร้องทุกข์ร้องเรียนผ่านผู้กำกับดูแล หรือสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัด สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นอำเภอ ให้นับเป็นข้อร้องทุกข์ร้องเรียนด้วยนะครับ ให้นำมานับรวมด้วย สำหรับในหัวข้อนี้เนี่ยเข้าประเมินทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ไม่สามารถตัดฐานการประเมินได้ อันนี้ในข้อที่ 6 นะครับของหน่วยที่ 2 ต่อมายังอยู่หน่วยที่ 2 นะครับ ในข้อที่ 7 ในข้อที่ 7 เนี่ยเป็นการประเมินเกี่ยวกับการดังนี้นะครับ เอกสารดังนี้ 1. มีคู่มือสำหรับประชาชนที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดทำขึ้น 2. ตรวจสอบสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือ Wi-Fi ของท้องถิ่นมีการจัดมุมบริการอินเทอร์เน็ตหรือ Wi-Fi 3. เอกสารประเมินความพึงพอใจ 4. ตรวจสอบการให้บริการช่องทางเว็บไซต์หลักของท้องถิ่น หรือ Facebook หรือ Line นะครับนี่เอกสารที่เขาจะตรวจสอบนะครับสำหรับการประเมินเนี่ย ช่องทางการสื่อสารนะครับมีช่องทางสื่อสารที่หลากหลาย เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะติดต่อสอบถาม หรือขอข้อมูล หรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการปฏิบัติงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีการดำเนินการดังนี้ 1. เนี่ยมีการจัดทำและเผยแพร่คู่มือสำหรับประชาชนครบถ้วน ทุกกระบวนงานให้บริการที่เป็นปัจจุบัน และก็เผยแพร่ทางเว็บไซต์หลักของท้องถิ่น 2. มีกล่องตู้รับฟังความคิดเห็นอย่างน้อย 3 จุด ในพื้นที่ของท้องถิ่นที่ไม่ซ้ำกับจุดที่ตั้งชุมชนหมู่บ้าน หรือมีตู้ปน.ของท้องถิ่น และสรุปผลข้อมูลที่ได้ให้ผู้บริหารทราบ 3. มีการประชุมรับฟังความคิดเห็นหรือประชาคมท้องถิ่น และก็นำข้อมูลจากการรับฟังความคิดเห็นเนี่ยมาแก้ปัญหาหรือตอบสนองความต้องการของประชาชน และแสดงผลการดำเนินการดังกล่าว ให้สาธารณชนรับทราบทางเว็บไซต์หลักของท้องถิ่น 4. มีเว็บไซต์หลักของท้องถิ่น หรือ Facebook หรือ Line 5. โทรศัพท์สายด่วนหรือสายตรงถึงผู้บริหารท้องถิ่น 6. มีการจัดตั้งศูนย์บริการร่วมหรือดำเนินการอย่างอื่นนอกเหนือจากข้อ 1 ถึงข้อ 5 เมื่อสักครู่นะครับทีนี้การให้คะแนนเนี่ยถ้าดำเนินการ 5-6 ข้อได้ 5 คะแนน 3-4 ข้อ 3 คะแนน 2 ข้อได้ 1 คะแนนนะครับดำเนินการเพียง 1 ข้อ หรือไม่มีการดำเนินการเนี่ยได้ 0 คะแนนนะครับนี่เป็นเกณฑ์ในข้อที่ 7 นะครับ ทีนี้คำอธิบาย ในเกณฑ์นี้เนี่ย 1. โทรศัพท์สายด่วนเช่น 1669 เป็นต้นนะครับคำว่าโทรศัพท์สายด่วนหรือสายตรงถึงผู้บริหารท้องถิ่นอาจจะเป็นโทรศัพท์มือถือถึงผู้บริหารท้องถิ่นโดยตรงเป็นต้น ระบุให้ชัดเจนว่าโทรศัพท์สายด่วนนั้นคือหมายเลขใดหรือประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ 2. การเผยแพร่หมายถึงการเผยแพร่ที่เป็นรูปแบบของเอกสาร ติดประกาศณสำนักงานที่ทำการหรือเผยแพร่ทางเว็บไซต์หลักของท้องถิ่น นะครับ อันนี้ประเมินทุกท้องถิ่นนะครับในเกณฑ์ข้อที่ 7 นะครับ ต่อมาในข้อที่ 8 ในข้อที่8เนี่ยนะครับก็จะเป็นการตรวจสอบในเรื่องต่างๆก็คือ 1. แบบประเมินความพึงพอใจ 2. รายงานผลการประเมินความพึงพอใจที่สรุปผลนะครับสรุปผลเสนอผู้บริหารแล้วนะครับ 3. เอกสารหรือรายการหรือวัสดุครุภัณฑ์ที่แสดงให้เห็นถึงการให้คะแนน และแสดงความคิดเห็นของประชาชนเพื่อให้มีการปรับปรุงบริการของท้องถิ่น 4. มีและใช้อุปกรณ์อ่านบัตรแบบอเนกประสงค์ ในการบริการประชาชน 5. มีการเผยแพร่ทางเว็บไซต์หลักของท้องถิ่น นะครับใน 5 ข้อนี้นะครับ เกณฑ์การประเมินเนี่ยการประเมินความพึงพอใจณจุดบริการของท้องถิ่นเนี่ยนะครับมีการดำเนินการดังนี้ 1. มีการประเมินความพึงพอใจของประชาชนณจุดบริการ 2. มีการให้คะแนนและแสดงความคิดเห็นของประชาชนเพื่อให้มีการปรับปรุงบริการของท้องถิ่น 3. มีการใช้อุปกรณ์อ่านบัตรแบบอเนกประสงค์อย่างน้อย 1 กระบวนงาน 4. มีการแสดงผลการสำรวจความพึงพอใจของประชาชนผ่านทางเว็บไซต์หลักของท้องถิ่น 5. มีผลการประเมินความพึงพอใจไม่น้อยกว่า70% 6. มีการสรุปผลเสนอผู้บริหารท้องถิ่นและประกาศให้ประชาชนทราบโดยเปิดเผย นะครับเกณฑ์การให้คะแนนก็คือถ้าดำเนินการ 4-6 ข้อนี้เนี่ย ได้ 5 คะแนน 3 ข้อได้ 3 คะแนน 2 ข้อได้ 1 คะแนนถ้าดำเนินการแค่ 1 ข้อหรือไม่ได้ดำเนินการเนี่ยก็จะได้แค่0ก็จะไม่ได้คะแนนนะครับ ทีนี้คำอธิบายเนี่ยถ้ามีการดำเนินการดังนี้หมายถึงข้อ 5 มีผลการประเมินความพึงพอใจไม่น้อยกว่า70% ให้นำมาจากข้อ 1 ถึงข้อ 4 ข้อ 6 มีสรุปผลการเสนอปัญหาผู้บริหารท้องถิ่น ประกาศให้ประชาชนทราบโดยเปิดเผย ให้นำมาจากข้อ 1 ถึงข้อ 5 นะครับ หมายเหตุประเมินทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ นี่คือในข้อที่ 8 นะครับ เกณฑ์ชี้วัดตัวตามข้อที่ 8 ต่อมาเกณฑ์ชี้วัดในข้อที่ 9 นะครับ ยังอยู่ในหน่วยที่ 2 อยู่นะครับ ในข้อที่ 9 เนี่ยก็จะตรวจสอบประเมินดังนี้นะครับ 1. มีคำสั่งประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบด้านพลังงานของหน่วยงาน 2. มีการรายงานผล การใช้ข้อมูลพลังงานผ่านเว็บไซต์ www.ereportenergy.go.th ของสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงาน 3. บันทึกเสนอผู้บริหารท้องถิ่น เอกสารข้อมูลการลดพลังงาน 4. การประกาศผลการลดพลังงานผ่านช่องทางเว็บไซต์หลักของท้องถิ่นนะครับ ทีนี้เกณฑ์เนี่ย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการบริหารจัดการในการลดพลังงานไฟฟ้าของหน่วยงาน มีการดำเนินการดังนี้ 1. มีการแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบด้านพลังงานของหน่วยงาน 2. มีการรายงานข้อมูล 3. ปริมาณการใช้ไฟฟ้าลดลง10%ขึ้นไป 4. มีการรายงานให้ผู้บริหารทราบ 5. มีการประกาศผลการลดพลังงานผ่านช่องทางเว็บไซต์หลักของท้องถิ่น นะครับใน 5 ข้อนี้นะครับ ถ้าดำเนินการ 4-5 ข้อก็ได้ 5 คะแนน ดำเนินการ 2-3 ข้อได้ 3 คะแนน ดำเนินการ 1 ข้อ 1 คะแนน ไม่ดำเนินการก็ได้ 0 คะแนนนะครับคำอธิบาย 1. การลดพลังงานก็หมายถึงการวัดความสามารถของท้องถิ่นในการลดพลังงาน โดยพิจารณาจากพลังงานไฟฟ้า ต่อเนื่องจากปีงบประมาณ 64 โดยมีเป้าหมายให้มีการใช้พลังงานไฟฟ้าลดลง 10% เมื่อเทียบกับค่ามาตรฐานการใช้พลังงานไฟฟ้าของแต่ละหน่วยงาน 2. การรายงานผลการใช้พลังงานไฟฟ้าให้รายงานเป็นประจำทุกเดือน ผ่านเว็บไซต์ ereport.energy.go.th ของสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงาน โดยกรอกข้อมูลภายในวันสุดท้ายของเดือนถัดไป เช่น ค่าไฟฟ้าของเดือนกุมภาพันธ์ 64 จะต้องกรอกข้อมูลภายใน 31 มีนาคม 64 ซึ่งการรายงานเริ่มต้นตั้งแต่เดือนกันยายน 63 ถึงสิงหาคม 64 โดยรายงานภายในวันที่ 30 กันยายน 64 3. การประเมินผลใช้ผลการประเมินจากเว็บไซต์ ของสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงานนะครับ ในหัวข้อนี้เนี่ยประเมินทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ในหัวข้อที่ 9 ต่อมานะครับ ในหัวข้อที่ 10 นะครับ ในหัวข้อที่ 10 เนี่ยก็จะเป็นการตรวจสอบการประเมินในเรื่องต่างๆ ได้แก่ 1. ตรวจสอบการให้บริการช่องทางแจ้งเบาะแส ป้ายโฆษณา สิ่งอื่นใดที่ลุกล้ำทางสาธารณะที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือเครือข่ายสังคมออนไลน์ หรือช่องทางอื่น เช่นทางไปรษณีย์ กล่องรับความคิดเห็นเป็นต้น 2. เอกสารเกี่ยวข้องกับการรายงานผลการดำเนินงาน ตลอดจนปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงาน และแจ้งข้อมูลให้กับจังหวัด และให้จังหวัดรายงานผลให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นทราบ ทุกๆ 3 เดือน 3. ตรวจสอบการดำเนินการตามมาตรการป้องกัน ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับป้ายโฆษณา เช่นรูปถ่ายการประชุม หรือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่แสดงให้เห็นถึงการดำเนินการตามมาตรการดังกล่าว 4. หลักฐานเกี่ยวกับการดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ติดตั้งป้ายโฆษณา หรือสิ่งอื่นใดที่ลุกล้ำทางสาธารณะที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ เกณฑ์การประเมินเนี่ยนะครับ ท้องถิ่นมีการดำเนินการตามมาตรการป้องกันการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับป้ายโฆษณา มีการดำเนินการดังนี้ 1. มีการตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ในสังกัดตามสายการบังคับบัญชา ในการกำกับดูแลเรื่องการติดป้ายโฆษณาบนทางสาธารณะ 2. มีการจัดให้มีช่องทางที่เหมาะสมสำหรับแจ้งเบาะแส ป้ายโฆษณา สิ่งอื่นใดที่ลุกล้ำทางสาธารณะที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย โดยใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เครือข่ายสังคมออนไลน์ หรือช่องทางอื่น เช่น ทางไปรษณีย์ กล่องรับฟังความคิดเห็นเป็นต้น และมีแนวทางการจัดการที่ชัดเจน และรายงานผลการดำเนินการภายหลัง ได้รับการแจ้งเบาะแสให้ประชาชน ผู้แจ้งเบาะแสได้รับทราบ 3. มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน ผู้ประกอบการทราบถึงการกระทำอันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย เกี่ยวกับการติดตั้งป้ายโฆษณา หรือสิ่งอื่นใดที่ลุกล้ำทางสาธารณะ 4. มีการออกตรวจติดตาม การติดตั้งป้ายโฆษณา สิ่งอื่นใดที่ลุกล้ำทางสาธารณะ หรือไม่ชอบด้วยกฎหมาย และมีการจัดเก็บหรือถอนป้ายโฆษณา สิ่งอื่นใดที่ลุกล้ำทางสาธารณะ 5 มีการดำเนินการตามกฎหมายเกี่ยวกับผู้ติดตั้งป้ายโฆษณาสิ่งอื่นใดที่ลุกล้ำทางสาธารณะที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย 6 มีการรายงานผลการดำเนินการตลอดจนปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงานและแจ้งข้อมูลให้กับจังหวัดและให้จังหวัดรายงานผลให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นทราบทุกๆ3เดือนนะครับนี่เป็นหัวข้อที่เขาจะประเมินทีนี้เกณฑ์การให้คะแนนเนี่ยนะครับถ้าดำเนินการครบ5ข้อขึ้นไปได้5คะแนน ดำเนินการ4ข้อได้3คะแนน 2-3 ข้อได้1คะแนนถ้าไม่มีดำเนินการก็0คะแนนนะครับคำอธิบายตัวชี้วัดนี้นะครับ1เนี่ยการตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ในสังกัดตามสายการบังคับบัญชาในการกำกับดูแลเรื่องการติดป้ายโฆษณาบนทางสาธารณะ การรายงานผลการดำเนินการเป็นไปตามหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่มท 0804.6/ว 554 ลงวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2562 2. การรายงานผลการดำเนินการตลอดจนปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงานและแจ้งข้อมูลให้กับจังหวัดและให้จังหวัดรายงานผลให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นทราบทุกๆ3เดือน อันนี้ก็เป็นไปตามหนังสือ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่มท 0804.6/ว 554 ลงวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2562 โดยท้องถิ่นต้องรายงานผลการดำเนินงาน ดำเนินการรายงานครบถ้วนจึงจะถือได้ว่า ได้มีการดำเนินการตามข้อนี้แล้วนะครับ หมายเหตุ 1. แบบประเมินทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับอันนี้จะประเมินทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนองค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่ต้องประเมินนะครับ 2. กรณีไม่มีป้ายลุกล้ำที่สาธารณะให้ได้5คะแนน กรณีดำเนินการตาม 1-4 ในกรณี 4 ยกเว้นการรื้อถอน และการดำเนินการตาม 6 เกี่ยวกับการรายงานผลนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นเกณฑ์ที่เขาจะ ประเมิน LPA นะครับใน หน่วยที่ 2 ในเรื่องของการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งก็ยังอยู่ในด้านที่ 1 ในด้านบริหารจัดการนะครับ